ดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชมบรรยากาศค่ะ ดูลูกหงส์ค่ะ มีตัวเดียว แสดงว่าแม่นี้ลูก ลูกไม่นั่น ลูกไม่ดก ดูค่ะ น่ารักมาก รู้จักหากิน บรรยากาศดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ แต่ลมแรงนะคะ ดูค่ะ ลมแรง ท้องฟ้าวันนี้ ไม่เขียวนะคะ มีเมฆเยอะ นะคะ สวยงาม ชมบรรยากาศไปค่ะ แต่วันนั้นเห็น เห็นมีอยู่แม่หนึ่ง ลูก สี่ห้าตัว ดูค่ะ ดูเขา ยืนคุมลูกเขา <laughs> ดูค่ะ น่ารัก นี่ พี่ห่านก็มีลูกสองตัวนะคะ ครอบครัวนี้ ครอบครัวอื่นก็ใหญ่หมดแล้ว ดูบรรยากาศค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เลิกงานนะคะ วันนี้ก็ทำโอชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้ก็จะบ่ายสี่โมงแล้วนะคะ ยังไม่กลับถึงบ้านเลย ยังอยู่ตรงทางอยู่เลยค่ะ ถ่ายบรรยากาศ ให้พี่ๆเพื่อนๆชมค่ะ ไปค่ะ นกไอ้นี่ตายเยอะนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เอ่อ นกไอ้ เอ่อ นกนางนวลอะ ไม่รู้เป็นอะไร แต่ตัวนี้ค่ะ เหมือน เหมือนหงอยอะ ปีกลายๆอะ นี่ก็นอนอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย หากินเก่งอะ ไซส์ใหญ่เลย น่ารักอะ เหมือนเขาหงอยๆนะคะเนี่ย ดูค่ะ ค่ะ ห่านเอยเป็ดเอย นี่ไง นี่ไงคะตัว ตัวนี้ เซตประกองดอง ไม่รู้ว่ามีคนมาให้อาหารหรือเปล่า แต่คนมาให้อาหารทุกวันนะคะ มูลเขาเยอะมาก เพราะว่ามันเยอะนะคะทุกคน เขาใส่เขาใส่สั้นนะคะ เราใส่ยาวเลยค่ะ ยาวทั้งเสื้อทั้งเกงนะคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะไปสู้เขาทำไมเนี่ย ไปไหนกัน แค่จะมาถ่ายรูปเองไม่ต้องหนี เป็นแถวสวยไหมคะ <laughs> ว่ายเป็นแถวเลย เหนื่อยจัง เหนื่อยจังว่ายเป็นแถวเลย นี่ก็มานะคะ เสียงนกหนวกหูมาก บ้านแถวนี้เขา อยู่กันได้ไง หนวกหูมาก เวลามีคนมาให้อาหารเขาก็ว่ากันนะ เธอไม่ได้อยู่แถวนี้หรอ ถึงโปรยให้นกบินแบบหนวกหู บรรยากาศค่ะ ไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆแอดขอลงคลิปก่อนนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ๆเพื่อนๆแค่นี้แหละค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ เข้าใกล้ลูกหงส์ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าลูกหงส์ เขาจะ แม่เขาดุ นี่ค่ะบรรยากาศไปค่ะ Thank you to everyone.